เอาครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้น้องสติลนะครับจะเอารถบังคับวิทยุนะครับผม มาเล่นกับ
ถ้ามีสิคะ
น้องมะขามนะครับ ไปกันเลยมะขามอะไรเนี่ยรถบังคับวิทยุน้องสติลจะบังคับแล้ว กดหรือยัง กดเลยไปแล้วโอ้มะขามวิ่งตามไปแล้วครับทุกคน โอ้มะขามบอกมันคืออะไรอ่ะเอ้ยมันถอยมาแล้วมะขาม เฮ้ยคืออะไรเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยมะขามบอก สิ่งนี้คืออะไรอ่ะทำไมมันแปลกจังเลยโอ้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 ยมะขามจะเล่นด้วยแล้วมะขามจะเล่นด้วยแล้ว ตอนนี้ตอนนี้น้องสติลเขาก็บังคับรีโมทอยู่นะครับข้างบนนะครับผมโดยที่น้องมะขามก็ยังยืนงงอยู่ว่าสิ่งนี้คืออะไร เฮ้ย มะขามมันคืออะไร มะขามบอกมันคืออะไรเนี่ยมันกินได้ไหมสีเขียวเนี่ย เฮ้ย มะขามถึงขั้นตกใจเลย โอ้ยเผาใหญ่เลยเว้ยตอนนี้ เอาแล้วน้องติวลงมาแล้วครับตอนนี้ มะขามยังไม่หายสงสัย โอ้ โหโหโห เอาละเอาละ โอ้จะกัดหรือเปล่าเอา เฮ้ มะขามตกใจเลยเมื่อกี้อันเกิดอะไร เฮ้ยถอยหลังมาแล้ว เฮ้ยถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้ว มะขามบอกนี่อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้วิ่งหนีเลย โอ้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  เฮ้ยทำท่าเหมือนจะกระโจนใส่เลยครับแต่ยังไม่กล้าครับเอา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  เอาละเอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพลิกได้ด้วยอ่ะ มะขามมันพลิกได้ด้วยนะเมื่อกี้นั่นดูดิ รถมันหมุนได้ด้วยดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยกล้อได้โอ้โหยกล้อได้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้โหหมาลื่นเลย มะขามลื่นเลยเมื่อกี้ ยกล้อแล้วยกล้อแล้ว อันไหนถ้าเตียวลองยกล้อดิยกล้อดิหมุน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 ดิ อ่าวิ่งไปไหนแล้วไปหลังมาแล้วชนแล้วมะขาม อืออือ เอาเอาเอางงงง อ่าสิ่งนี้คืออะไรครับนี่เป็นรถวิทยุนะครับ ของเด็กเล่นนั่นเอง แต่น้องหมาชอบครับ ครับเป็นรีโมทนะครับ คนก็เล่นได้นะครับหมาก็เล่นได้นะครับผมโอ้ โห จะล่วงแล้วเดินหน้าไปหน่อยเร็วโอ้โห เดินหน้าไปแล้วครับ ครับ ถอยหลังมาเลยถอยหลังมาเลย ขามยืนงงอยู่ตรงนี้ ขามบอกเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มชัน เฮ้ยสตีล โอ้ เอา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  ว้าชนเลยเห็นไหม ติดแล้วติดแล้วเดินหน้าหน่อย เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหตีลังกาได้ด้วยดูดิ เอาแล้วน้องสติวลงมาแล้วตอนนี้ เอาละเอาละเอาละ เอาเอาใหญ่เลยคราวนี้เอาเอาเอาใหญ่เลยคราวนี้ เอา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 มันมัน มันมากมันมาก ดูครับน้องสติวกดรีโมทอยู่นะ รีโมทให้น้องอยู่ครับ ขึ้นมาเร็ว เอาเอาใหญ่เอาใหญ่แปลกใจมันคืออะไร เราบังคับวิทยุไง เอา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  เอาใหญ่ เอา เห่านะแต่ไม่ได้กัดนะมันเห่าอยู่มันเล่นอยู่ เอา อุ้ยเอาเอา ไปเดินหน้าไป อู้ ชนเก้าอี้เลย เอาไปแล้วตอนนี้เอาเอาเอาตกใจ หาตกใจเหรอ เออเออ โอ้ตีลังกาใหญ่เลยพับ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 หมุนอ้าวมะขามนี่เร็ว รถตีลังกาอยู่เนี่ย น้องเตรียมหยิบออกมาแล้วตอนนี้ อ่า ไปแล้วโอ้ยชนอาหารหมา โอ้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับน้องมะขามกับน้องสติลก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจ เจ้าตัวรถบังคับวิทยุตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นแบบชาร์จแบตได้นะครับผม สามารถที่จะดูสามารถที่จะคลิกสั่งซื้อได้นะครับผมจะใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ ภายในคลิปนะครับลองกดดูได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกับน้องมะขามน้องสติลใหม่ก็น้องสติลแอบนู่น มะขามบ๊ายบายเร็ว มะขามบ๊ายบายดิ มะขาม ไปแล้วเจอกันใหม่